ครับวันนี้เดี๋ยวเราจะทำการจุดที่หนึ่งในเกมอสุรากันนะครับ เป็น ตัวที่เล่นใหม่นะครับเซิร์ฟสวรรค์นะครับผมตอนนี้แล้วก็ เวลมาจนจิตเก้าเก้าแล้วเลเวลเก้าเก้าแล้วนะครับเหมือนกัน หลังจากรบกวนให้คนในกิลด์มาส่ง อย่างวิหารจุติเรียบร้อยแล้ว เราเข้ามาทำเฟสกันนะครับ ของก็ไม่มีอะไรเยอะครับ มีเซ็ตฉมัง มีธนู ธนูก็ธนูปีกอัคคีนะครับ ได้มาก็ยืมยืมของมาครับของยืมทั้งนั้น เข้ามาก็
นิทานเรื่อง
หลังจากคุยแล้วมันส่งเข้ามาในห้องนะครับ
ซ้ำซ้ำซากซากและปีศาจครองเมือง
นี่ครับเจอมินิ สามตัวนะครับตีให้หมดเลยครับ
ตัวละครมีสองฝ่ายครับ ฝ่ายแรกชื่อว่าประชาชน
เรียบร้อย
ฝ่ายที่สองชื่อว่า
ออกไปส่งเฟซครับ นี่ครับสมาชิกแก๊งในกิลด์ที่มาส่งครับ
เราจะเป็นเช่นไรขอ
รอเคลียร์มอนอยู่นะครับ
รับฟังได้
ต้องขอบคุณทุกคนด้วยนะครับ อ่ะเหมือนเดิมครับเข้ามาก็ ตีไป นี่ easy มากๆครับสบาย สบายสบายเลยครับ ตีแล้วก็ออกไปส่งไม่ต้องขยับไปไหนนะครับออกไปมันก็จะเดินยืนให้ตรงจุดพอดีครับ เราแค่คุยกับเงาดำแล้วก็เนี่ยเข้ามาตี รอบที่สามนะครับ
เกิดเป็นคน เป็นคนโดยธรรมชาติ ความคิดจิตใจย่อมสามารถรู้ขลาดรู้สู้รู้ซึ้ง
เหมือนเดิมครับออกไปส่ง
ชั่วชีวิต คิดหวังตั้งใจไว้มา
คุย เดี๋ยวมันก็ส่งกลับไปอีกครับ
ประชาธิปไตยในไทยชาติเต็มใบเต็มที่เต็มร้อย จึงออกตามหา ประชาธิปไตย
ก็ไม่ ไม่ยากนะครับมันปรับใหม่ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่ต้องไปวิ่งหามอน
หลายลา
ไปหาอะไร
ร้อยพันหมื่นแสน
เยอะแยะมากมายนี่เข้ามาในห้องอย่างเดียว เข้ามาตีตีให้หมด ทุกตัว ออกไปส่ง มาถึงบอสแล้วครับบอสสามตัวแล้วครับมีผู้เฒ่า มีน้องไอซ์แล้วก็มี ราณีนะครับราชินีแห่งป่าไม้แน่นอนเราต้องเลือกหนึ่งตัวไม่จำเป็นต้องตีหมดนะครับตรงนี้ เลือกตัวหนึ่งตัวใดก็ได้ผมเลือกราณีแล้วกันมันตีไม่ยากครับ ตัวนี้ง่ายสุดแล้วอ้าวเดี๋ยว อะไรเนี่ย โดนกระโดดใส่ทีเดียวครับ
คุณผู้ชมดูดีๆนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนี่
<laughs> ตีไปครับ ตีตีไปวิ่งไปครับผม ต้องหลบต้องพยายามหลบ ผมเล่นชาร์ปนะครับจะมี skill เก้าทุกตาอยู่ ตายก็ ไม่ต้องคิดมากครับตายก็กดเกิดมันก็จะอยู่ที่เดิมนะครับกดจบ ก็จะอยู่ในนี้แล้วครับ เวลก็ไม่ลดนะครับ เดินมาก็เลือดเต็มหลอด เราแค่ตีไปเรื่อยๆ จนกว่ามันจะตายนะครับ นี่ครับพยายามตีไปเรื่อยๆ ใครจะตายแล้วอ้าว ตี ตีเข้าไป เรียบร้อยครับ ยังไม่จบนะครับ ราชินีจะมี สองร่างนะครับอ่ะฟื้นขึ้นมาอีกทีเราก็ตี เหมือนเดิมครับ ตีไปวิ่งไปครับ
ไม่เป็นธรรมทุกสิ่งหรอกมันไม่เป็นธรรมทุกอย่างหรอกคนตายก็ตายลงไปคนอยู่ก็สู้ต่อไปประชาชนอย่างเราถึงหัวใจเป็นของเราแต่ความเป็นธรรมเป็นจริงมันมีสิทธิ์ได้แค่บางคน
เรียบร้อยตายแล้วครับผมนี่หล่อเลย เรียบร้อยครับ อ่ะคราวนี้ก็ไม่มีอะไรยากแล้ว ตีรอบนี้เสร็จ ออกไปส่งนะครับ คุย อ่ะกลับเข้ามาอีกรอบ รอบนี้ก็มินิสามตัวนะครับ ตัวที่ยากก็คงจะเป็นสมิงนะครับตัวนี้ยากหน่อย ลาก่อนลาก่อน มามามาโอ้โห ไม่แยกกันเลย อ้าว เจอสมิงตบเข้าไปทีเดียว วิ่งสิ วิ่งวิ่งวิ่ง เอ้า
ท่านพูดได้อย่างไรว่าเป็นผู้รับใช้ประชาชน ในเมื่อท่านหันปากกระบอกปืนพ่นกระสุนใส่ประชาชนอย่างไม่ขาด
นี่ครับ ตีไปก่อนครับ เก็บทีละตัวนะครับ
ท่านและลูกหลานญาติมิตรของท่านกัดกินทรัพยากรกัดกินผืนแผ่นดินนี้จนแทบจะไม่เหลืออะไรแล้ว
เราของยังไม่แรงนะครับ เรียบร้อยไปหนึ่ง
และเมื่อใดที่ประชาชนลุกขึ้น
เหลือสองตัวครับ
เรียกร้องสิทธิเสรีภาพต่อต้านอำนาจผูกขาดของท่านท่านก็ฆ่า เมื่อท่านฆ่าแล้วท่านบอกประชาชนอีกว่า ลืมมันเสียเถิดประชาชนที่รัก พวกเรานั้นเป็นชาวพุทธยายเจ้าจึงไม่รู้จักคำว่าการให้อภัยล่ะ ท่านครับ ศพแล้วศพเล่าที่ทอดร่างให้ท่านเหยียบขึ้นไปเสวยอำนาจช่างไร้ค่าต่อท่านนัก เพียงเพราะเขาไม่ใช่ลูกหลานญาติมิตรของท่านเท่านั้นหรือ
มาคราวนี้ก็สมิง
ปีศาจ
มามาจริงๆก็เข้ามา
ตายจาก
มาเลย
แย่ง
แล้วก็วิ่งนะ skill แล้วก็วิ่ง skill แล้วก็วิ่งนะครับ เมื่อก่อนวิ่งรอ skill นะครับ อ่ะตายอีก อะไรเนี่ย
สิ่งหวังเงินสูงค่ากระชากลงอเวจี ความรู้สึก ขับแค้นแล่นไปถึงข้างใน คืบคลานเข้ามารุมสุมใจ เห็นเพื่อนล้มตายลงอย่างนี้ ผู้บริสุทธิ์ สองมือสองแขน
ก็หามุมตีไปเรื่อยๆนะครับ ตีแล้วก็วิ่ง ตีแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆนะครับ หลบ นี่นี่ มันต้องหลบครับ เป็นไง เป็นไง เออ วนมา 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 สบาย เฮ้ย เดี๋ยว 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 มันดักหน้า โอเค หลังจากตีเรียบร้อยแล้วนะครับ ไปส่งครับ ออกไปส่งเพชร สิ่งที่ต้องระวังก็คือมอนนะครับ ระหว่างที่เราไปคุยเพื่อส่งเพชร ถ้าเกิดมีคน มาคอยเคลียร์ให้ก็โอเคอยู่ครับ นี่ครับ อันนี้ก็เป็นการตอบคำถามนะครับ แค่ตอบไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยครับคำถามก็ไม่ยากไม่ยากเย็นอะไร ตอบตอบไปเถอะ
จะทะยานพุ่งไป ตราบที่หัวใจยังคงเต้นอยู่แม้ไม่รู้พรุ่งนี้จะต้องเผชิญเรื่องร้ายอะไร จะยังคงสู้ไปตราบที่ลมหายใจไม่ดับสูญหวังเพียงสักวันฉันจะถึงเส้นชัย จะมีชีวิตได้อีกนานแค่ไหน ไม่มีใครรู้ว่าพรุ่งนี้จะเป็นอย่างไร
หลังตอบคำถามเสร็จแล้วก็จะส่งออกมานะครับ
จะหากชีวิตต้องดับลง
เราเปลี่ยนมาในเกม
เมื่อไหร
เตรียมตังค์มาด้วยครับ
ฉันก็พร้อมจะไป
หนึ่ง เอ็มนะครับร้านบิลล่าครับ มันจะเก็บตังค์ครับสำหรับจุแรกนะครับ
หากวันนี้ได้ทำตามฝัน
ก็จบกันไปนะครับ สำหรับ การทำเฟซจุนะครับ ยังไงก็ขอฝาก
หากชีวิตยังมีความหมาย
เพจไว้ด้วยนะครับหนุ่มน้อยเล่นเกมนะครับ จะมีการสตรีมสด
เหนื่อยสักเท่าไร
บ้างอะไรบ้างก็เข้ามาคุยกันได้ครับฝากกดติดตามอะไรด้วยนะครับขอบคุณที่สำหรับการรับชมนะครับ
บอกใจไว้แค่นี้ไม่ตาย ไม่เสียดายที
ขอบ่คุณครับ
เกิดมา